เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ศูนย์ความเป็นเลิศการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จัดกิจกรรมโลกแห่งการเรียนรู้ และการใช้ชีวิตใหม่ในวลัยลักษณ์ กับระบบการเรียนการสอนตามแนวทาง ยู เค พี เอส เอฟ ณ หอประชุมใหญ่ไทยบุรี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาใหม่สามารถเรียนรู้ระบบการเรียนการสอน และการประเมินผลตามแนวทาง ยู เค พี เอส เอฟ ซึ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาศักยภาพ ด้านการจัดการเรียนของนักศึกษาใหม่ โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรินทร์ไหมศรีกรด รองอธิการบดี และรักษาการแทนคณบดีสำนักวิชาพหุภาษาและการศึกษาทั่วไป บรรยายหัวข้อ เรียนภาษาอังกฤษอย่างไรให้เก่งผ่านการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ร่วมกับนักศึกษาใหม่ และได้รู้ถึงเคล็ดลับการเรียนรู้และใช้ภาษาอังกฤษ จากรุ่นพี่ที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราว การใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุธัญญาด้วงอิน ผู้ช่วยอธิการบดี บรรยายหัวข้อ การจัดการเรียนการสอนตามกรอบมาตรฐานสากล ยู เค พี เอส เอฟ เพื่อสร้างความเข้าใจแก่นักศึกษาใหม่ได้เรียนรู้ระบบการเรียนการสอน และการประเมินตามผลแนวทาง ยู เค พี เอส เอฟ และต่อด้วยกิจกรรม Let's Grow Together ให้ฝันเธอเป็นจริง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปวรุษพวงศรี รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และทีม Smile and Smart Center ส่งเสริมการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย และการปรับตัวเรื่องการเรียนที่ไม่จบแค่ในห้องเรียน การเรียนรู้สามารถเรียนรู้ได้จากการใช้ชีวิตประจำวันผ่านตัวแทนรุ่นพี่นักศึกษาที่เป็นนักกิจกรรมตัวยง และมีเส้นทางความฝันของตัวเอง มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์แก่น้องๆนักศึกษาใหม่ สำหรับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตของนักศึกษา และการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ทั้งคุณภาพผู้เรียนและผู้สอน โดยคุณภาพของอาจารย์ผู้สอน เป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยได้นำระบบการจัดการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐาน The United Kingdom Professional Standard Framework ยู เค พี เอส เอฟ ประเทศอังกฤษ มาใช้เป็นเครื่องมือพัฒนาอาจารย์ของมหาวิทยาลัย ให้เป็นคณาจารย์มืออาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันมีอาจารย์ที่ผ่านการรับรอง ยู เค พี เอส เอฟ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากกว่า หกร้อยเก้าสิบเอ็ด คน สามารถใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ การส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่เพิ่มขึ้นโดยมีอาจารย์ผู้สอนเป็นชาวต่างชาติโดยตรง สร้างประสบการณ์แก่นักศึกษา สามารถใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ นับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการยกมาตรฐานมหาวิทยาลัย ในการเดินหน้าก้าวสู่มหาวิทยาลัยระดับโลก สำหรับกิจกรรมทั้งหมดนี้ นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและอบอุ่น ในการเรียนรู้การใช้ชีวิตของนักศึกษาใหม่ ในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ในรั้วมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์